ทำไมเพลงแม่งโคตรคาวบอยจังวันนี้กูจะไปยิงใครไปเนี่ย กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า A Dusty Trip นะครับหรือว่าการท่องเที่ยวที่แปะเปื้อนไปด้วยฝุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเล่นไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่าเกมนี้เนี่ยแท้จริงแล้วมันเล่นยังไงวิธีการเล่นคืออะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมเคยลองเล่นแล้วทีนึงแต่ก็ไม่รู้เรื่องนะครับผมผมยังแบบทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองเข้าเซิร์ฟวีมาเล่นคนเดียวกันดูนะครับดูซิว่าผมจะสามารถเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่าโอเคเข้าเกมกันเลยนี่คือเราเกิดมาตรงเตียงไอ้นี่เป็นบ้านเราเหรอ อืมฮึนี่เป็นบ้านเราเปิดประตูต้องกดคลิกกดคลิกอ๋อโอเคต้องผลักประตูออกไปนี่คือเครื่องยนต์กลไกอะไรสักอย่างหนึ่งมีเป็นแบบประตูรถมีล้อตรงนี้มีอาหารด้วยครับเจ๋งเลยถืออาหารได้ด้วยเอาแล้วเรากดกินได้ด้วยครับรูปแมวว่ะรูปแมวตรงนี้โอ้โหน่ารักแล้วก็มีแตงโมเดี๋ยวเราลองออกข้างนอกดีนี่เป็นชั้นใต้ดินใช่ปะเราออกข้างนอกได้ปะเอ้ยออกได้นี่ออกดินี่คือรถเรานะครับใช่ปะรถเราทำไมรถกูมันบูดแบบนี้วะเนี่ยแล้วก็เอ้ยมีรถตู้แบบนี้ด้วยอืมมีห้องน้ำด้วยครับห้องโอ้โหห้องน้ำแบบเหมือนเป็นห้องน้ำโบราณครับสมัยก่อนแบบเออแบบไม่มีชักโครกกดอะไรเงี้ยอืมมันทำไมไม่มีสองคันวะระหว่างรถตู้อันนี้น่าจะเป็นรถตู้สีม่วงๆกับรถรถยนต์ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมจะลองไปรถยนต์แล้วกันบางทีรถยนต์อาจจะดีก็ได้อ๋อเราสามารถหยิบยางรถมาแปะได้แปะปุ๊บโอเคเข้าใจง่ายนะเกมนี้ทำไมตอนที่กูมาเล่นครั้งแรกกูดูโง่ๆเซ่อๆจังวะแปะเออนี่เริ่มเป็นรถละเริ่มเป็นรถละให้วางเครื่องยนต์อันนี้ใช่ป่ะเครื่องยนต์มาดิทำไมมันถือเครื่องยนต์แปลกจังวะเนี่ยแปะแปะดิเฮ้ยแปะเครื่องยนต์ต่อไปให้แปะ radiator น่าจะเป็นอันนี้ผมว่าไม่ใช่มันคืออะไรวะอ๋อไฟหน้ารถโอเคแล้ว radiator คืออะไรอ่ะนี่เหรอคืออะไรฝาหน้ารถแปะก็ไม่ใช่ radiator แต่ว่าแปะได้ครับอะไรที่แปะได้เราแปะเลยแปะไฟหน้ารถไป radiator คืออะไรวะนี่เหรอนี่เหรอ radiator อืมนี่คืออะไรครับทิ้งก่อนมีถังน้ำมันตรงนี้ด้วยอือฮึมีอาหารตรงนี้แล้วก็มีสกอตไบรท์เรามาถูได้ไหมเนี่ยถูดิ
Nice.
เฮ้ยสะอาดเย็ดโดแจ่มแมวจากรถกากากกลายเป็นเทพขึ้นมาเลยอันนี้ป้า radiator ไม่ get ว่ะอะไรคือ radiator แปะใช่ป่ะเดี๋ยวดึงดึงออกมาได้อือหือแปะข้างหน้ากูได้ป่ะ แปะข้างหน้าไม่ได้เอาไว้แปะข้างหลังอย่างเดียวโอเค ประกอบปุ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คืออะไรวะ เขาบอกว่า place ได้ก็ลอง place ดูอะไรวะเนี่ย ดึงออกก่อนได้ปะเอาเครื่องยนต์ออกแป๊บนึงกูเอาอะไรแปะเข้าไปในรถกูเนี่ย ทำไมแท่งมันยื่นอย่างงี้วะ ออกก่อน เนี่ยแท่งอะไรเนี่ย radiator แปลว่าหม้อน้ำเหรอผมว่านี่น่าจะเป็นหม้อน้ำนี่ไงนี่ไงหม้อน้ำแปะหน้าเรานี่เองโอ้ยกูหาตั้งนานกูก็งงว่ามึงเป็นใคร
Who are you?
แปะเออ แล้วก็ประตูรถสี่บาน เดี๋ยวเอาสกอตไบรท์ ปัดกวาดเช็ดถูก่อนปึ๊บสะอาดสะอาดสะอาดลูกสะอาด สะอาดดีเฮ้ยเฮ้ยเอาเออจริงๆมันเอาอาหารมาแปะตรงรถได้เอออย่างชอบเลยระบบนี้ มีปืน เอ เค แบบนี้ด้วยแต่ เก้าสิบเก้า Robux เอาของนี่มา เอาขนมปัง ควาซอง แล้วก็เอารูปภาพ รูปหมาสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเปิดประตูก่อนดิ อุ๊ยกูจะเปิดประตูครับอ๋อคลิกเพื่อนี่ กดเมาส์ค้างเพื่อโอเค เมื่อกี้กูจะเปิดประตูกูดึงประตูหลุดมาเลยแม่งสงสัยมีทายาทเป็นเดอะฮักนี่ไงนี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าบรรพบุรุษของเราครับเป็นไงเห็นปะเฟี้ยวป่ะเนี่ยมีบรรพบุรุษเป็นหมาเนี่ยก็เอ้ยเอาทีวีไปดูได้ด้วยเหรอทีวีไปด้วย เผื่อแบบอยากดูเผื่อเผื่อแบบขับรถเบื่อๆเงี้ยต่อทีวีดูได้ทุกอย่างสกอตไบรท์ไปด้วยเผื่อรถมันเปิดฝุ่นมากเกินไปมีรูปภาพ รูปอ๋อรูปภาพแมวพี่เต้โอเค เอาแมวพี่เต้ไปไว้หลังรถแปะปุ๊บนี่เจ๋งจัด แมวพี่เต้กูเอาล่ะผมว่าน่าจะมีแค่นี้ละผมจะเติมน้ำมันแล้วก็น่าจะพร้อมออกรถละ เติมน้ำมัน อุ๊ยทีวีกู กด ซ้ายเมาส์ซ้ายเพื่อเติมน้ำมันอ๋อ อ๋อโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งรถของนายพร้อมแล้วกด R เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยโอเคเอาอันนี้คือน้ำมันหมดแล้ว งั้นกูทิ้งแม่งไปเลย เอาละแต่กูขอเอาทีวีกูไปด้วยผมเริ่มเสียเวลามากแล้วผมไปดีกว่า แค่นี้เราว่าเราพร้อมอุ้ยเดี๋ยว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  กล้วยกูไปไหนวะเนี่ย ผมว่าเอาให้มันแบบ เป็น กด Z เพื่อ attach part ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของรถดีกว่า ผมแค่กดโยนแล้วคือเวลาผมเหยียบเลยปุ๊บของแม่งปลิวหายไปไหนก็ไม่รู้ ไปนี่ไงบอกเลยว่าไม่มีรถคันไหนที่เฟี้ยวกว่าผมละกด R สตาร์ทเครื่องยนต์ อย่าลืมที่จะเอาเบรก ลง อ่ะกลัวเบรกลงละปึ๊บขับทิศไหนวะ เกมเขาไปทิศไหนวะทิศนี้ ที่ไหนทางตัน กลับ กดเปิดได้ปะ เออฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฉันต้องการ เอ่อ emergency resupply ฉันต้องการ เอ่อของ supply ที่เร่งด่วนคืออะไรวะมันมีอาหารมีเครื่องยนต์มีน้ำมันตรงนี้ อืมมันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่ต้องการอะไรแล้วก็มี เอ่อเหมือนกับว่าเป็นเครื่องหมายคำถามไม่รู้คืออะไรเหมือนติดต่อคนในวอลได้คืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่คือเอ้ย เช้าแล้วเหรอเช้าไวดีแท้ว่ะสามร้อย สี่ร้อยไมล์แล้วครับมีเสา เอ้ยอะไร สภาพแวดล้อม ลมเย็นจังครับ ลมน่าจะเย็นน่าดู รถกูนี่สั่นสะเทือน นี่ลมหรือทอร์นาโดเนี่ย เอ้ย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 ขับรถระมัดระวังเอ้ยเสียหลักเสียหลัก กลับขึ้นทางเอ้ย ที่นี่คือที่ไหน บ้านคน ออกแป๊บ อุ้ยเจ็บเดี๋ยวเจ็บเจ็บยังไงวะ เปิดประตูครับสวัสดีครับพี่ผมมาด้วยสันติ พี่ครับ โอ้ยโอ้โหหน้ามึงอย่างนี้ มึงไม่ได้มาพร้อมกับสันติแล้ว มึง โอ้ย แม่งคนอะไรเนี่ยพี่ผมหลบในบ้านพี่ก็ไม่ได้ไอ้คนใจร้าย เดี๋ยวนั่งก่อน ออกไปข้างนอกแล้วมันเนี่ยอุ๊ยกูจะกดออกทำไมอุ๊ย หยุดละ หยุดสักที กูล่อมึงออกนอกจากบ้านนะปะแล้วมีไดนาไมต์ตรงนั้นด้วยกูอยากจะเอาของมันมีระเบิดตรงนั้นด้วยอ่ะใช่ปะอุ๊ยอุ๊ยมันจะมี กี่ตัววะนั่นอ่ะในบ้าน เปิด แงบสวัสดีครับ คนไทย อุ๊ย แม่ง ห่วงบ้านจังวะเฮ้ยพี่ผมสันติ ผมมาพร้อมกับสันติกูมาพร้อมกับสันติมึงทำไมมึงทำไมล่ะมึงทำไม กูทำไปเพื่ออะไร พี่นี่คืออะไรถังน้ำมัน เยี่ยมมันเติมได้ปะน้ำมันอ่ะนี่ไง น้ำมันหมดแล้วเติมได้แค่นี้โอเคโยนทิ้งแม่ม ไปพอละเราเอาของมาแล้วกูใช้ระเบิดกูก็ใช้ไม่เป็น ไป ตัดเครื่อง สายไม่ติดน้ำมันหมดเหรอก็กูเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เนี้ยมึงจะมาหมดได้ไงเกมเวนเอ้าเกมอะไรเนี่ยผมเติมน้ำมันไปเมื่อกี้นี่เอง มีถังน้ำมันให้กูอีกไหม มีอีกอุ้ยอุ้ยกูขอถังน้ำมันกูขอถังน้ำมันกูเอาไม่ได้แขนติดอีกกูอยากระเบิดพวกมึงมาก ระเบิด ตายแน่พวกมึง กูตายก่อน <laughs> แล้วระเบิดตายไหมนั่นอ่ะคืออะไรอ่ะก็ผมเติมน้ำมันไปแล้วอ่ะคุณถูกโจมตีด้วยซอมบี้อย่าไปกอดมัน กูไม่ได้กอดกูจะบึ้มเฮ้ยสามารถชุบชีวิตฟรีได้ด้วยเหรออุ้ยชุบชีวิตฟรีได้เจ๋ง แล้วกูเกิดไหน เกิดที่อย่างนี้เมื่อกี้กูระเบิดพวกแม่งไป <laughs> ตายห่าไปหนึ่งอุ้ย พี่ ผมแค่ต้องการถังน้ำมันพี่ ถังเอาถังน้ำมันกูไปไหนเนี่ยเอ้ยพี่ คนไทยคุยกันได้รถผมก็น้ำมันหมดอะให้ทำไงดีอะเอาละผมยอม กัดกูที กัดกู Skibidi toilet Skibidi toilet
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah.
Skibidi toilet กูตายได้นานมาก เอาละรอบนี้เพื่อไปรถตู้ แล้วดวงชะตาอาจจะดีกว่าเดิมเฮ้ยแต่รอบนี้เป็นรถตู้สีส้มว่ะ
A few moments later.
นี่เอกลักษณ์ของรถตู้จับเด็กเรา แล้วก็เอาหนังสือพิมพ์โง่ๆไปแปะหน่อยนี่ผมว่าเจ๋งนะเว้ยแต่ว่าเอาข้างหน้าปิดไงวะ ข้างหน้ามันดูน่าเกลียดอะเมื่อกี้กูเอาปลาไปไหนเนี่ย เอาละ กูไม่ได้จะดึงกูจะปิดเออเหลือแค่เติมน้ำมันน้ำมันต้องเติมไหนวะนี่โอเค แล้วเมื่อกี้คือที่ผมเติมน้ำมันทำไมมันเติมไม่ได้วะ ไปรถตู้จับเด็กกูพร้อมละ ปิด นี่ ไปเอาเบรกลงมา เตรียมพร้อมจับเด็ก bye bye รถเก๋งเวนกูมีรถตู้คันใหม่ของกูแล้วรถตู้สีม่วงถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นรถตู้คันนี้ในชีวิตจริง จำไว้ว่า นั่นจะเป็นวินาทีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะได้มีลมหายใจอยู่นี่นี่นี่เดี๋ยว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 เสียหลักเสียหลักโว้ย รถพัง รถพังเออโทษทีเมื่อกี้ว่าพอดีผม ได้ไปขับขี่มาจาก คูปองอาหารผมยังอยู่ครบโอเค นี่ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวพังแม่งพังยับเยินพังยับเลยใส่ อุ้ย ดีนะรถเรา รถเรามันมันเทพ ต้องขับดีๆแล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะฮะว่าใบขับขี่ผมได้มาจากไหนเอ่อได้มาจากคูปองส่วนลดราคาครับผมเฮ้ยสภาพอากาศแบบนี้เริ่มที่จะ อือหือทอร์นาโดมาอะไรอะ ผมเห็นแล้วตรงนั้น ผมจะขับไปดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นมิตรมึงคือใคร มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ ดูถูกรถตู้จับเด็กมากไปแล้วนะมึง มึงเอาเหรอ เอาเหรอมึงเอาเหรอ มึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยประตูพังประตูพัง อุ้ยออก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  รถตู้กูพังอีกแล้วตัวมึงทำมาจากเหล็กแล้วไง กูชนมึงมึงไม่เป็นไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถังน้ำมันถังน้ำมัน มึง มึง ทำรถกู อุ้ย จะตาย จะตาย stamina หมด
เอาไอ้สัตว์ เอาไปดิ เอาเอาไม่เอากูไม่เอาไม้กูไม่ทำ pickaxe วิเจมเอาไม้ดิ
เหี้ย